โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่ในช่อง เค เอฟ ซี ที วี นี่คลิปผมทุกคนเลยเพราะว่าผมเป็นคนพูดมาก ผมเราจะมาเล่นเกมเป๊กครับผม มาครับผม อือหือ มาครับอือหือแต่วันนี้ ผมจะมาเล่นดาวครับผม โอ้ครับผม แข่งกับกี่ดาวดีนะอ่ะสี่ดาวแล้วกันครับผม ผมชนะไหม คืออันคือผมอัดวิดีโอมาหลายรอบมากแต่คลิปผมไม่มีเสียง คลิปคลิปนี้มีเสียงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมมันมีเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคอะโอเคดูฝั่งสู้ก่อนนะครับผม โอ้โหมีแต่ดำล้วนๆ ทีมอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ผมนั่นคือบาซ่าผมเขานี่เขาบอกเขาบอกว่าเขาแจกเขาแจกเดี๋ยวละเออใช่แม็กซี่ฟรีครับผมบอกว่ามาบาซ่าเนี่ยเขาแจกแม็กซี่ฟรีผมก็เลยได้แม็กซี่มาวันนี้ผมเลือกแข่งกันแล้วผมโอ้โหระหว่างบาซ่าปะทะทีมอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้จักมาครับผมทำบาซ่าไปก่อนครับผมโอ้โหตอนนี้บาซ่าเดินไปแล้วชิบชิบอุ้ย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 เมสซี่เมสซี่ไปเมสซี่วิ่งเมสซี่วิ่งอุ้ยส่งได้อุ้ยฝั่งเขายิงเขาหรือเปล่าโอ้ฝั่งเขาโหดกว่าผมเยอะเอาล้ำล้ำทางไหนล้ำเรืออะไรล้ำเรืออะไรยังไงเดี๋ยวผมได้รับประโยชน์เขาโอ้โหอะไรวะพี่โอเคมาครับผมดูที่เขายิงเข้าไหมผมจะไปรับประตูช่วยมือประตูผู้โอ้โหเขายิงสูงกันไปออกออกทางทีมเขาครับผมโอเคครับผมผมจะผมจะไม่พากเสียงโอเคผมจะตอนนี้ผมจะพยายามไม่พากนะโอเคโอเคมาตอนนี้เขาเดี๋ยวออกออกออกแต่เราออกทีมอยู่โอเคโอเคไปครับชิบชิบชิบจะเสียทำไมเล่าเอ้ยเกือบผมเกือบเกือบเกือบดูผมโอ้โหเราเขาได้แล้วครับผมฮึบชิบฮึบชิบฮึบอุ้ยอุ้ยโน่อุ้ยเกือบอีกแล้วมึงหัวแถวะมึงหัวจังอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยคำหยาบเกินไปผมจะพยายามไม่หยาบมากครับผมผมจะพูดคำหยาบคำหยาบที่ไม่หยาบมากเช่นกูมึงนี่ได้อยู่แต่ไอ้เหี้ยเช่นไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันไม่ได้ครับผมโอเคครับผมจึ๊บ ชึบ ชึบชึบชึบ เฮ้ย โอ้โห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 การครองบอลเขาเยอะกว่ากูร้อยเปอร์เซ็นต์ ชึบชึบอุ้ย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 อยากเข้าอุ้ยเกือบเกือบ โอ้โหเขาจะยิงประตูเราอย่างเดียวแล้วครับผม โอเค นะครับผม ชึบไปแล้วปึ๊บ ไปแล้วครับผม ปึ๊บส่งไปแล้วครับผม ชึบปึ๊บอุ้ยอะไรนะ ชึบ ชึบไปครับผมเอ้ย เอ้ยชึบ ไปวิ่งวิ่ง โอ้โห ทีมเขานี่ ส่งบอลที่ดีมากนะครับผมชึบแล้ว แล้วดูทีมกูดิ ส่งบอลที่เหี้ยมากเลย อุ้ยเกือบเข้าครับผม ถึงจะไม่ ถึง ถึงจะไม่สะบัดอะไรครับผม เกือบเข้าอะไรอุ้ยห่างอยู่ตั้งเยอะ โอเค เปิดมือตัวเปิดไป ชึบ พึบพึบเปาะวีไม่ไปครับผม โอเค ชึบ ไปครับผม โอ้โหมากแล้วผมสีดาว ผมแพ้แล้วรอบอะ ผมแพ้ก็แพ้เหมือนกันแต่ตอนนี้ทำไมดูเหมือนมัน สูสี ถึงจะสูสีคือส่วนส่วนผมผมก็แพ้เพราะการของบอลเขาเยอะกว่าผม ที่ผมแทบไม่ได้แตะบอลเลยอ่ะคิดดูสิ ทึบ ไป ไปครับผมชึบ โอเควิ่ง วิ่ง ชึบชึบพึบชึบ อุ้ยมึงคือส่งบอลมึงส่งบอลดีจังเลย หามึง พึบพึบพึบชึบชึบไปเมสซี่วิ่ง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 เมสซี่ของขี่เอ้ยไป ไปผม พึบชึบเกือบเมสซี่เกือบวิ่งเมสซี่กับวิ่งทันครับผม ชึบชึบ อุ้ยส่งบอลดีมาก ทีมเขาส่งบอลโคตรสวย เดี๋ยวมาดูทีมกูดิ โอ้โห ส่งบอลเนี่ยก็อะไรส่งบอลพลาดส่งบอลพลาดทุกตาเลย กูอยากออกอยากออกทีมกูโอเคครับผม ออกทีมฝั่งเขาครับผม บาซ่าได้เปิดผมชึบ ชึบไปครับผม ชึบปุ๊บโชะไปวิ่ง ชึบอุ้ยไม่ฟาวผม ชึบชึบยังไงดี ดีนะเมื่อกี้ไม่ฟาวเข้ากระโดดเข้ากระโดดให้ผม ชึบชึบปึ๊บ ชึบ ชึบ ไปอะไรวะ อู้ส่งบอลดีมาก วิ่งวิ่งแย่งแทบไม่ทัน โอ้โหได้ได้บอลไม่เกินสามวิโอ้โห อู้กดผมพกดผิด ได้บอลไม่เกินสามวิ โอ้โหเขาส่งแล้ว เขาจะเหมือนเขาจะไม่ค่อยเลี้ยงครับผม ฮึบฮึบชึบชึบฮึบไป ไป ไปเมสซี่วิ่ง เมสซี่วิ่ง ฮึบฮึบชึบอะไรอุ้ยครึ่งแรกเสมอกันครับผม โอเค มา ครึ่งสองครึ่งต่อไป เฮ้ยเดี๋ยว ลูกพี่ เดี๋ยว ลูกพี่ โอเคผมกลับมาละ ผม มาผมครึ่งสอง เริ่มประทัดเลย <coughs> โอ้ ผมเออชึบไม่เฝ้าสวย พึบชึบพึบ ชึบพึบอุ้ย วิ่งวิ่งสวยอุ้ยไม่สวยดิทิ้งเข้าสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วกูสวยแล้ว สวยแล้ว สวยแล้วกู สวยแล้วสวยแล้ววิ่ง ชึบ ไป ส่งไป ส่งไปเรื่อยๆสวยแล้วโอ้โหทีมทีม โอ้โห ทีมมึงโหดจังวะ ทีมมึงโหดจังวะเฮ้ย มึงดูทีมกูดิ เฮ้ยผมทีมก็โหดมากครับผม โหดจัดโหดจัดจัด ชึบพึบพึบส่งไป ชึบพึบชึบ ชึบ วิ่ง วิ่ง ฮึบป้องอู้ยิงแรงเกินไปอะไรวะเมสซี่ โอ้ ไม่เป็นบก โอ้ เมสซี่ยิงตามระดับ ลืมไป เมสซี่ไม่ได้ยิงเอง กูยิง ฮึบปึ๊บ กูนี่มันโง่เนาะ ขีดแดงขีดแดงเลยเว้ย ไปยังให้ได้ ต้องชนะ ไม่ชนะไม่เป็นไรเสมอก็ได้ แต่ แต่แพ้นี่กูไม่ยอมไปแย่ง ลงมา ลงมา ไปยังมาเร็วอุ้ยเกือบ ไป ไปเร็วไปยิงมายิง ยิงไม่ยอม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 กูไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยิงหรอกไปสวยไป ไปโอ้โหโหดมากปึ๊บสวย ทีนี้ถึงจะบอลดำเยอะกว่า ก็ทีมกู แต่ก็หัวที่ แต่แต่ก็ยิงไม่ได้สักลูกเลย พวกมือตัวกูมันเหนียวระดับบอลขาวอะฮ่าฮ่าระดับบอลขาวมือตัวกูมันเหนียวระดับบอลขาว บอลขาวมันเหนียวเลยวะ มันเหนียวพอตัวแหละ แต่มันเหนียวเท่าบอลดำ โอ้โหออกอีกแล้วครับผม <coughs> ทำไมกูชอบไอวะ ตอนไม่ลงตอนกูเล่นลงไม่ลงคลิปทำไมกูไม่ไออะ ใครวะ โลกโลกโลกใบนี้ช่างกวนตีนเหลือเกิน คือ ชึบไปฮึบชึบ ชึบชึบส่งไป ฮึบพึบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป no วี ฮึบฮึบโอ้ออก ออกฝั่งเขาครับผม ซาเปิดมา ชึบ ไป เปิดไป ฮึบ ชึบ ชึบ ไปครับผม โอ้โห เวลาครับผมจะเก้าสิบแล้ว แปดสิบแล้วครับผม หรือแปดชั่วโมงเลยนะครับ ชึบชึบไป เร็ว วิ่ง วิ่งเมสซี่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 วิ่ง ดูอะไรวะ ชึบ ชึบชึบกองกลางแย่งกองกลางยังไม่ได้ฮึบ มองไปสวย ชึบแย่งแย่งอู้ยังไม่ได้ แพ้แน่เลยวะ แต่ชะตากรรมแล้วกูแพ้แน่เลยวะ ไปเมสซี่วิ่ง บอกให้มึงแลนบอกเมสซี่เอ้ย ไป เออบางคำจะมีคำอีสานครับผม ผมร้อนผมจะ พูดคำอีสานเล็กน้อยเพราะว่า ผมเพราะว่าผมเป็นคนอีสานคนอุบล โอเค อึคือ บทเวลา บาซ่ากับสี่ดาวศูนย์ต่อศูนย์บาซ่ากับทีมอะไรก็ไม่รู้ ครับผม จบเกม ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ